บัดนี้วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ข้าพเจ้า นายเอกพล ห้วยจันทร์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะอัตถโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโคภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมัยยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจ ปัจเจจะคาถาภาไสยามาติ อัตถโคตาเทวตาไสยถาปินามะ ภะละวาปุริโสสัมมชิตังวาพาหังปสาลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิต ชัยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภัคควโตปุระโต ปาตุละหังสุอัตถโคตาเทวตาภัคควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภัคควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมา สมโยปวะ นัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขินาทักขิตาเยวะอ ปราชิสัง คันติอัตโคอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตัง อัตตโนอุชุกะมะกังสุสารทีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิลักขันติปัตถิตาติ อัตตโคอัปปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปลีคังอินทคีลังโอหัจจะมะเมชาเตจลันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตะตาสุสูนาคาติ อะถะโข อะปะรา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิเย เกจิพุทธัง สรณังคตา เสนะเต คะมิสสันติ อปายะภูมิง ปะหายะมะนุสัง เทหังเทวกายังปะริปูเรสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขะเว ทะสะสุโลกธาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคะตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงไสยถาปิไมหังเอตะละหิเยปิ เตภิกขเวภวิสันติอนาคต มัฏฐานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติไสยถาปิไมหังเอตะละหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิตัง สุนาถะสาธุกังมะนะสิกโรธะ ภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภะคะวาโตปัจจโสสุงภะคะวาเอต ทะโวจะ สิโลกะ มนุกัส สัม สามิยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาสิริคัพพะลังปะหิตัตตาสมาหิตาปุทูสีหาวะสันลีนาโลมะ กังสาภิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปปสันนะมะนาวิลาพินโยปัญจสเตยัตตวาวะเนกปิรวัฏถเวตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปะมะ กะลุงสุตตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปตุระหุยานังอมนุสานะทัสสนังอเปเกสตะมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสา นะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุตาอหุงตัจจะสพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธา สาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังจิตตยิสสามิ คิลาหิอะ นุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยักขาภุมมากปิลวัฏฐวา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมะวะตายักขานานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิจเจเตโสละสะสหัสสายักขานานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโลลาคะ ราชคะหิโกเวปุลลัสสะนิ เวสนังพินโยนังสตะ สหัสสังยคานังปยิรุปาสติภุมพิโลลา คะ ราชคะหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชา ทตาลัตโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามาพหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติภุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตสะวะพหโวอินทนามาพหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามาพหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวนโลตัปปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามาพหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตลัทโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโลอุตตรังทิสังจัตตาโลเทมหาราชา สมันตาจตุโลทิสาทัทันละมานาอัตถังสุ วะเนกปิรวัฏฐเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกา สถามายากุเตนทุเวเตนทุ วิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามาเสโถจะกินทุคันทุนิคันทุจะ ปะนาโทโอปะมันโยจะเว เทวสูโตจะมาตะลิจิตตะเสโนจะคันทัพโพนะโลราชาชะโนสะโพอาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพะลูสุริย วัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาพะหะ สหราชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง อะทาคูนาภสานาคาเวสาลาสหัตตัชกากัมพรัส ส ตะลาอาคูปายาคาสหยาติพิ ยามุนาทะตะรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโปโสปาคะสมิติงวะนัง เยนาคะราเช สหสาหรันติทิพาทิชาปักขิ วิสุทธจักคูเวหายะสาเตวะนะมัจฉปัตตา จิตตลาสุปันนาอิติเตสะ นามัง อภยันตทานาคะราชา นะมาสิสุปันนะโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสระนะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสุมุทังอสุราติตา พาตะโลวาสวัต เสเตอ อิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานะเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปะหาลาโทนะมุจจีสหสตัญจะภะลิปุตตานังสัพเพเวโลจะนามกา สันในหิตวาภลิงเสนังพา ลาหุพันธมุปาคะมุงสะมะโยธานิพันทันเต ภิกขูนังสมิติงวะนางอาโปจะเทวาปะทวีจะเตโช วายโยตะคาขมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอะสมาจะทุเวยะมาจันทานสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูป ปุลักขิตานักขัต ตานิ ปุลักขิตวาอาคูมันทวลาหกาวะสูนังวะส วาสโวเสโถสักโกปาคะปุลินทะโททะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง อะถาคูสหภูเทวาชาละมัคคิ ศิลา ขาลิวะ อริทกาจะโลชาจะอุมา ปุภะ นิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะ อัจจุตาจะอเนชกาสุไลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิทา ปะทูสิกาอาคูอาคูมโน ปะทูสิกา อะถาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาละคามหาปาละคาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคะนะสาหะ สหโอทา <coughs> ตะไคหาปโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหาละขชามิสกาจะยสัสสิโน ทะนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสติทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง เขมิยาตุสิตากามากัตถกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานะละติโนอาคูอัฏฐาคูปะละนิมมิตาทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยส ทิสาสหะปวุฒชาติมัคขีลังโอคะตินนะมะนาสวังทักเขโมคะตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภัมมาปะละมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหะสันนังกุลา มาโลตินโสจะโสปาคะสมิติงวะนังสหัสสพัมมะโลกานังมหาพัมมาพิตินทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโนทะเสถะอิสลาอาคู ปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชชะโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันตาสินเทเทเวสพัมมะเก มาละเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันทะทะพันทะทะลาเคนะพันธะมัตถุโวสมันตาปริวาเลทะ มาโวมุจจิตถะโกจินังอิติตัตถะมหาเสโนกัน หะเสนังอเปสยิ ปานินาตะละมาหัจจะสลังกัตวานะเพละวังยะถาปวุสโกเมโคทะนะยันโตส วิชุโกสทาโสปัจจุทาวัตติสังกุโทอะสะยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตะโต อามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเอ เตจะ อาตัปปะมะกะลุงสุตวา พุทธัสสะสาสนังวีตะลาเคหิปักกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามา พยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ